อะไรเงี้ย ติดคำว่าเตงเออมิกติดคำว่าเตงแบบ ติดมาจากเพื่อนอะไรเงี้ยคุยกับเพื่อนก็เตง อเมริกาโน่เย็บ เธอก็ว่าไป มิกขอซื้อคำว่าจริงเตงจริงเตง จริงเตงเตงเชื่อเรานะเราไม่ได้ไปขี้โมนะ ถ้าเมนไอดอลเกาหลีที่เป็นผู้หญิง คือมิกอะตอนตอนแรกเลยนะที่แบบชอบชอบนักร้องเกาหลีเลยมันเริ่มมาจาก มันเริ่มมาจาก ชอบชอบไออะ ทู เอ็น วัน แล้วก็แบบแต่ก็เริ่มมาชอบจริงๆคนแรกก็คือ ไอ ยู ครับแล้วตอนนี้ก็มาฟังพอพอแบบแบ็คพิงมาก็เลยเออชอบเริ่มชอบแบ็คพิงจริงตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นเมนลิซ่าพอไปดูคอนเสิร์ตแล้ว ตอนแรกต่อมาก็ชอบจีซูครับแต่ตอนนี้กลายเป็นเหนือเมนคือ เหนือเมนคือโรเซ่ <laughs> กลายเป็นว่าตอนนี้ชอบโรเซ่แบบชอบมาก โรเซ่คืออันดับหนึ่งในใจเลยที่ มั่นคงมากๆ ไปเรื่อยอะเนาะ ทุกคน แฟนคลับชาว thank you ในนิทานมีบทพี่เตชินไหมไม่บอก ทุกคนอย่ามาเราเอาสปอยจากมิกมันไม่หลุดหรอก เพราะเขาเขียนสัญญาไว้ล้านหนึ่ง <laughs> รอเล่นรอเล่นครับ ฟ้อนผีล่อเวียงแห่ไม้กำสี เตงชอบโรเซ่แต่เราชอบเตงจริงเหรอเตง เอาดีๆก็ยังติดอยู่ครับมันจะมีคำว่าเอาดีๆ สิ่งที่รั้งฉันไว้คือคำไม่กี่คำแม้ไม่ใช่ความจริงสักคำ ก็ เคยฟัง ก็อด เซเว่น ฟังครับผมฟังจนจะร้องได้ทุกเพลงครับเพราะพี่เอิร์ธเปิดทุกวันเลยงง พี่เอิร์ธเปิดเพลง ก็อด เซเว่น ทุกวัน เปิดทุกวันทุกคืน เวลาแบบนั่งรถเขาไงเขาเปิดทั้งวันเลย นางทัวดีอ๋อนางทัวดี นางทัวดี ไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันจ้าเธออย่าเดี๋ยวจิ้นสิ หักเรือปะ Say hi Hello Indonesian fan ไม่เห็นพี่เอิร์ธใคร เหมือนจะไม่แจ็คสันก็จินยองนะ ฉันก็ยินดี พร้อมรับดาว อยากเจอเธอแล้ว mixxiw ไม่กินขนมลดน้ำหนักอยู่ครับ จะเล่นกล้ามแล้ว ทุกคนเกียมดูเลยนะพูดเลยว่าเกียมดู เกียมดูได้เลยนะนางทัวดีเอาไม่ใช่เราเล่นนะครับ พี่มิกฟังเดซิกยัง เดซิกวงดนตรีปะ สตรีพี่เอิร์ธคือสตรีไม่กับแฟน งงงงจริง จินยองเหนือเมนเราเลยนะ แต่ถ้าก็เซเว่นถ้าชอบใครชอบนี่ชอบจินยอง ยินดี เจอเธอสักครั้ง ตั้งตาต่อ รอดูเลยเตง เตงจะต้องร้องว้าวนี่ทำแล้วเหรออะไรเงี้ยเลย ขอกล้ามเท่าพี่เอิร์ธเออจริงนี่อยากหุ่นประมาณพี่เอิร์ธแต่เรารู้สึกว่า จะเข้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ Your trip last week that's good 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 <laughs> อยากจีบพี่เมืองน่านพี่เมืองน่านเขามีแฟนเปล่าวะ ชื่ออะไรนะเหนือคณินปะ เธอคู่จิ้นเยอะนะบ้าไป เธอก็ว่าไปเตง กักเมนยองแจ อ๋อ อ่ะทุกคนผมมาใกล้เวลาแล้ว ไม่เต้นครับเพราะนอนอยู่บนเตียง เหนือเหนือนคณิน ชื่อเหนือนคณินเหรอ ขอโทษที่หัวเราะแต่แต่ ชื่อเหนือนคณินเลยเหรอ ชื่อแปลกมากเลยอะ แม่สาวคนฮอตเกลียดอะเตง เฮ้ยทีมป๊อตมิกไม่ได้เราแย่งแฟนเพื่อน ล้อเล่นนะครับ เฮ้ยเหนือ เหนือคะเนนเห็นไหมมิกเดา เดาถูก อืม ใคร ครั้ง คนถ้าแล้วคนเรามันไม่มีคอจะเป็นอย่างนี้ปะ ฝากซีรีส์นิทานพันดาวแล้วก็ปลาบนฟ้าด้วยนะครับผมปีหน้า นิทานพันดาวก็ดีปลาบนฟ้าก็ดี แต่ดีที่สุดคือ mixxiw ครับ <laughs> Is sleep shirt will be available for international will be น้องเหนียง ปีนี้ลูกเออ เออปีนี้ <laughs> ปีนี้ครับ ปีนี้ปีนี้ปีนี้ เลิศนะ ปังปะ ไม่มีใครอวยเราได้เท่าตัวเราอวยตัวเองหรอกครับ พี่ก็สอนมา เรียกฉันว่า mixxiw วาซานครับ เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้ Zeus Official ครับ เหลืออีกเจ็ดวันเท่านั้นนะครับสำหรับการ pre-order ฝากด้วยนะครับผมแต่ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นฝากติดตามนิทานพันดาวแล้วก็ปลาบนฟ้าด้วยนะครับผมน่านฟ้าและครูสีเทียน เร็วๆนี้ <laughs> สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักษาสุขภาพกันด้วยเฮ้ย <laughs> สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับผมบ๊ายบายฮะ Happy New Year ครับ